สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ก็อีก 10 นาทีก็จะเป็นเวลา8โมงนี่คือเวลาเช้าของเอี้ยงนะคะ ก็ปกตินะคะกำลังเดินออกไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็เดินอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็ถึงโรงเรียนอนุบาลแล้วนะคะ พอมองขึ้นไปบนฟ้าวันนี้นะคะ ท้องฟ้าก็โอเคนะคะ ดีกว่าเมื่อวานนะคะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้สีแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ตกแค่ 40%นะคะ เมื่อวานนี้ไม่ไหวเลยนะคะ ลงมาข้างล่างแย่มากเลย แต่ก็ยังดีนะคะที่ว่าไม่ถึงกับต้องพกร่มแล้วค่ะ ตกแบบตกเป็นพักๆแล้วก็หายไปนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะยังมองไม่เห็นคนเลยนะคะ ที่จะเดินออกมาข้างนอกมีก็คือมีน้อยมากนะคะ เราก็ไปกันดีกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินจะถึงสถานีเมโทรแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตอนที่ไม่ได้ถ่ายนะคะโอ้ยลมแรงมากเลยนะคะ นี่จนหนาวนะคะ ขนาดใส่เสื้อยังแบบรู้สึกว่าหนาวมากเลยนะคะอากาศอยู่ที่ประมาณนี้น่าจะอยู่ที่5องศานะคะ ขึ้นมาบวกบวกแล้วค่ะ แต่ถ้าลมแรงนี้ก็บวกก็ไม่อยู่นะคะ ความหนาว เพราะมันหนาวลมแล้วค่ะตอนนี้ก็ได้กลับมาถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วนะคะ ความสวยงามตอนนี้จะบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นไหมพระอาทิตย์ก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้ขึ้นกี่โมงนะคะ วันนี้นี่น่าจะประมาณบ่ายเอ้ยน่าจะประมาณ3:30หรือเปล่าคะยังก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่แน่คือตอนนี้ก็สวยเหมือนเดิมแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีเฮสโตโนมีแล้วนะคะ ขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะ ไม่มีรถบัสนะคะ ผู้คนก็คอยเยอะเหมือนกันนะคะ น่าจะเข้าสถานีไปป้ายแล้วล่ะค่ะคิดว่านู่นนะคะ คนก็รอเยอะเหมือนกันนะคะ ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ รถมาแล้วค่ะ ขึ้นรถดีกว่านะคะ ก็ไม่ว่าจะไปเช้าทำไมนะคะ ไปก็แค่ไปนั่งกินกาแฟนั่นแหละค่ะประเด็นหลักของเอื้อนค่ะเลิกเรียนแล้วนะคะ วันนี้เลิกครูปล่อยเลิกบ่าย 2ค่ะ งงกับครูอยู่ ไม่รู้ครูจะไปไหนนะคะบ่าย 2ก็บ่าย 2จิค่ะ โอ้กดแล้วค่ะกวนไปอย่างนั้นแหละค่ะ คือคอยให้ไฟเขียวอยู่นะคะ ตอนนี้ไฟเขียวฝั่งโน้นแล้วเดี๋ยวก็ฝั่งนี้ก็ไฟเขียวค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าจะทันรถหรือเปล่านะคะฝั่งนี้ยังไฟแดงอยู่เลยค่ะนู่นนะคะยังไม่อ้อไฟเขียวมาแล้วค่ะ ไม่นานค่ะ ค่ะ วันนี้เดินมาคนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อนมาด้วยเลยนะคะ ไม่รู้เพื่อนหายไปไหนหมดค่ะ ก็ไม่ได้รีบนะคะ แต่ว่าถ้ามาแล้วมองไปป้ายรถเมล์เห็นรถมานี่ก็อาจจะวิ่งหน่อยนึงนะคะอุ้ยหนาวนะคะ วันนี้นี่ฝนตกอีกทั้งวันเลยล่ะค่ะเสร็จเพื่อนเรากลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ชวนกันไปทะเลถลายที่ไหนเลยวันนี้นี่ <laughs> ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาทำกับข้าวเย็นแล้วนะคะ วันนี้จะทำพาสต้านะคะ แต่พาสต้าตัวนี้ยังไม่เคยกินมาก่อนนะคะ เขาเป็นพาสต้านาโปเลียมั้งคะ ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าอ่านเป็นของทั่วไปถ้าเป็นภาษานี้ก็นาโปลิตันนะคะ ซึ่งก็หน้าตาน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่ายังว่าไม่รู้จะมีไอ้นี่เหมือนเขาหรือเปล่านะคะ คอยมาดูกันนะคะ เพิ่งเปิดไฟเมื่อกี้นะคะ มันใช้เวลาทำไม่นานนะคะ ซึ่งอ่านข้อมูลแล้วก็ แล้วเขาไม่ใส่น้ำหรอคะนี่ เอ้าแล้วน้ำอ๋อใส่น้ำอยู่ค่ะ น้ำ7 เดซิลิตรนะคะ ใช้เวลาแค่10 นาทีเองนะคะ ไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็รู้กันนะคะว่าจะเป็นยังไง ขอให้กระทะเดือดก่อนนะคะ จะผัดเนื้อลงก่อนนะคะ ค่ะก็กำลังผัดเนื้ออยู่นะคะ เอาเนื้อลงผัดก่อนนะคะโอ้โหดูเหมือนกระทะจะร้อนนะคะ แต่เปล่าเอ้ยก็น่าจะร้อนแหละค่ะ เพราะว่า ฟังเสียงดู นี่นะคะถ้าข้างในเราก็จะตามด้วย พาสต้านะคะ ตอนนี้เนื้อ เอี้ยงก็ผัดสุกได้ที่แล้วนะคะ แล้วต่อไปก็จะ นำ เครื่องปรุงมาใส่เลยนะคะ เครื่องปรุงหรือว่าที่เอี้ยงชอบติดปากว่าเป็นพาสต้านั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็จะเทใส่ไปเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ข้างในเขาก็มีสปาเกตตี้ให้เอ้ยมักกะโรนีด้วยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ นึกว่าโอ้ยเขามีอย่างนี้ให้เลยค่ะใส่สับ โอ้โห ง่ายไหมคะ ตอนนี้นี่แล้วก็เติมน้ำเลยนะคะ ค่ะ ก็เติมน้ำไปก่อนนะคะ5 เดซิลิตร เพราะว่าเขาบอกให้7 เดซิลิตรแล้วก็ขอเอาไปก่อน5 เดซิลิตรนะคะ แล้วยังก็เติมอีก2 เดซิลิตรนะคะ ก็ครบเป็น7 เดซิลิตรแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็จะปล่อยไว้10 นาทีเลยนะคะ โอ้โห เพิ่งรู้นะคะนี่ว่าเขามีให้เหมือนพาสต้าทุกอย่างเลยตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่มีไอ้นี่แหละค่ะตามรูป เราก็คิดไม่ถึงใช่ไหมคะ ที่ไหนได้ มีด้วยค่ะ มักกะโรนี10 นาทีนะคะเอ็งไปดูเวลาก่อนนะคะ หลังจากที่ไปนับนาทีแล้วนะคะ ก็นาทีที่18 19นู่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็ทิ้งไว้อย่างเดียวนะคะ ให้รอให้น้ำเขาเดือดขึ้นมาก่อนนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเขาจะหน้าตาเป็นเหมือนพาสต้าที่กินก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะคะ คอยดูนะคะ คอยเวลาก่อนนะคะ10 กว่านาที ค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะเดือดแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เดือดเร็วจริงๆเลยขนาดน้ำตั้ง7 เดซิลิตรก็ถือว่าน้ำเยอะนะคะ เขาบอกว่าแค่10 นาทีนี่ยังไม่ถึง10 นาทีแล้วค่ะ ดูนาฬิกาแล้ว อีก 4-5 นาทีอยู่ค่ะ <laughs> แต่สุกแล้วนะคะ โอ้โห สุกเร็วมากเลยนะคะ นี่ยังแค่เข้าไปดู TikTok แป๊บๆเดียวเอง สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยปิดไฟทีหลังค่ะ ให้เขาอีกสักนิดนึงก่อนนะคะ แล้วตอนนี้พาสต้านโปเลียนก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วดูนะคะ มีความเป็นมักกะโรนีหน่อยๆด้วยนะคะ ใส่เหมือนในภาพเป๊ะเลยนะคะ ที่เขาถ่ายออกมา ก็จะดูนะคะว่ามักกะโรนีนี้เขาจะแข็งหรือเปล่านะคะ ก็เหมือนเราลวกมักกะโรนีนั่นแหละค่ะ นี่ก็พร้อมกินแล้วนะคะ แล้วก็ต้มไข่ต่อนะคะ ยังต้มมาทีละ 6-7 ใบเลยนะคะ กินทั้งอาทิตย์เลยนะคะ มานะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ตอนนี้อาหารเสร็จแล้วค่ะ